ช่วง Color Jam ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Color Jam ค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะเปิดสายคุณผู้ชมนะคะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับโยได้นะคะ หากมีประเด็นนะคะใน ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ นะคะ กับ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก ค่ะ มาพูดคุยในเรื่องราวเกี่ยวกับลูกๆเนี่ยค่ะพ่อพ่อแม่แม่เราเนี่ยแหละค่ะว่าเลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ดีเพราะทุกบ้านมีปัญหาเหมือนกันหมด เห็นอาจารย์เล่าอยู่นอกรอบเหมือนกันว่ามีคุณแม่โทรศัพท์มาปรึกษาเหมือนกัน
ครับ
ว่า
ก็คือว่าลูกเนี่ยมีคือพฤติกรรมทางเพศเนี่ยก็คือว่าก็คือเรียกว่าสัมสอน
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายมาที่บ้านคือบ่อยมากจนคุณแม่งง
ค่ะ
ก็คือว่าไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าบอกว่าเราก็ต้องบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้สิทธิของความเป็นแม่
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ต้องคุยกันตรงๆ แต่ว่าทีนี้เชื่อไหมว่าถ้าไปห้ามเขาเนี่ย คือคุณปล่อยลูกมาขนาดนี้แล้วถ้าคุณไปห้ามเขาเนี่ยเขาก็ไปที่อื่นเลย
อือฮึ
ฮะ
เขาก็จะไม่ <coughs> คือคุณก็จะไม่ทราบคราวนี้ว่าเราเรามันจะมีวิธีจัดการยังไง
คือแทนที่ว่าจะไป อะไรนะไป แบบเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ค่ะ
เลยกลายเป็นไปคาฟูแทน ต้องที่ใหญ่ๆไม่ที่จอดรถสะดวกสบายอะไรเงี้
อ่า
ยก็คือ ก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วพ่อแม่เองต้องสังเกตและต้องคุยกันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่ว่าก็คือประเด็นเนี่ยคือ ต้องคุยให้เขารู้จักที่จะเคารพตัวเองแล้วก็เคารพพ่อแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สาเหตุเกิดจากการที่ว่าเขาไม่เคารพตัวเองเหรอคะที่ที่เขาทำแบบนั้น
ก็มีส่วน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่เคารพพ่อแม่ด้วย ไม่เคารพสถานที่ด้วย
อืม
เหมือนกับที่ในเขาบอกว่า
ค่ะ
สถานที่ราชการต้องแต่งกายสุภาพ
ค่ะ
นะครับอันนี้ตัวอย่างเป็นต้นเนี่ย
สถานที่บ้านก็ควรที่จะสุภาพ
แต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป บางคนไปติดต่องานราชการคุณยังใส่กางเกงขาสั้นไปเลยอ่ะ
ค่ะ
สั้นจูเลย
อืม
แล้วก็หิ้วกระเป๋าใบโตๆใส่ส้นสูงเคยเห็นใช่ไหม
ค่ะ ไม่เคย
ไม่เคยใส่
เอาไม่เคยใส่ <laughs> ไม่เคยอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องประเด็นในเรื่องของของเด็กย้อนกลับมานิดนึงนะคะเป็นประเด็นที่ว่าเป็นเป็นเคสนะคะที่ฝากเอามาที่เป็นคนคนทางบ้านนะคะฝากมาว่า
ครับ ครับ ครับ
ลูกเป็นมีลูกลูกอยู่คนหนึ่งอายุสามขวบ
ครับ
นะคะ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกชายอายุสามขวบนะคะแต่เป็นเด็กเห็นผี
ครับ
ก็คือว่า นั่งอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะเรียกเขาจะบอกว่าเขาเห็นผีตั้งแต่คือจะพูดแต่ผีผี ตั้งแต่พูดแทบจะไม่ได้ เนี้ยค่ะแล้วพอไปไหนเนี่ยก็มักจะเห็นจนกระทั่งเด็กคนนี้ตอนนี้สามขวบก็จริงนะคะแต่หน้าเนี่ยแก่กว่าวัย แล้วคือเขาจะดูนั่งนิ่งแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับตัวเองอะค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าในทางจิตเวชเนี่ยเขาบอกว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีการประสาท
ค่ะ
ก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือว่ามีความผิดปกติทางด้านจิตใจ ทีนี้ เวลาที่ครั้งแรกๆเลยเนี่ยที่พ่อแม่เห็นว่าลูกมีการที่ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำเนี่ยก็คือว่าเอาลูกมานั่งตัก แล้วก็คุยกับลูก ให้ลูกได้พูดในสิ่งที่ลูกคิดหรือว่าลูกเห็น
ค่ะ อือฮึ
คือเห็นผี จริงหรือไม่จริงอันนี้ผมไม่ทราบไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าเพราะมันอธิบายยากนะครับ
อือฮึ
มันมันมันพิสูจน์ได้ยากแต่ว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อย่างยกตัวอย่างเช่นมันเริ่มต้นแต่เด็กที่กลัวความมืดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่า เด็กส่วนใหญ่เวลาที่เด็กจะนอนเด็กจะไม่ยอมให้ปิดไฟ หรือว่าบอกว่าเด็กเล็กๆบอกให้ไปหยิบของในห้องนอนปรากฏว่าข้างบ้านมันมีใบไม้ไหวมาเหมือนกับเป็นรูปมือเป็นกวักแกว่งอะไรเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกกลัวนะครับพ่อแม่ต้องเปิดไฟแล้วก็ต้องมองให้ลูกเห็นว่านั่นคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ มันเป็นจินตนาการไปเอง
ค่ะ
นะครับคือพ่อแม่ต้องเป็นคนที่ ไขข้อข้องใจให้ได้แต่ว่าถ้าหากว่ากรณีนี้
อือฮึ
นะครับจริงๆแล้วมันอธิบายด้วยจิตวิทยาไม่ได้นะเรื่องเห็นผีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องทางด้านจิตนิดนึง
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าในในแง่ของทางด้านจิตวิทยาแล้วเนี่ย เขาจะเห็นหรือจริงหรือไม่จริงผมไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ว่า บอกเขาว่าสะท้อนให้เขาว่าหนูรู้สึกกลัว
อือฮึ
หนูเห็นอะไร
ค่ะ
หนูคิดยังไงคือพูดคุยกับเขานะครับแล้วก็บอกเขาว่าว่าก็คือต้องบอกเขาว่าคือ คือไม่ต้องไปห้ามเขาว่า เหลวไหลไร้สาระไม่ต้องไปพูดแบบนี้
อือฮึ
หรือว่าบอกว่ามันไม่จริง
ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคุณเห็นขึ้นมาเองจริงๆบ้างเนี่ยแล้วคุณจะหนาวคุณอาจจะกลัวยิ่งกว่าเด็กก็ได้แต่ว่าให้คือเป็นเพื่อนกับเขาให้ความรู้สึกที่ดีกับเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามัน จนแล้วจนรอดเนี่ยมันยังไม่มีวิธีการอะไรบอกเขาบอกว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่พาไปทำบุญให้เขาดีไหม
อืม
คือเป็นการสอน คุณธรรมให้กับเด็กๆ
ค่ะ
ให้รู้ว่าอะไรที่เพราะว่าจริงๆแล้วทำไมทำไมเราต้องพึ่งพระทำไมต้องมีที่พึ่งทางใจมีที่ยึดเหนี่ยวทางใจเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความกลัวนะครับถ้าในทางจิตวิทยาคือมนุษย์เนี่ยมีความกลัวมีความกังวล
ค่ะ
มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเด็กตรงนี้ก็คือ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาตรงนี้นะครับ
ค่ะแล้วเด็กคนนี้โตขึ้นเขาจะเป็นอย่างไรคะถ้าเกิดว่าเขายังเห็นอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้อยู่เสมออะคะ
จะเป็นเด็กที่มีอาการประสาทครับ
อืม
และเป็นเด็กขี้กลัว
ค่ะ
และเป็นเด็กที่มั่นไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
แล้วจะเป็นเด็กที่ ไม่ชอบพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ไม่เคยปกป้องเวลาที่เขาต้องการ
อืม ค่ะ
และเมื่อวันหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้นมาและเขาดูแลตัวเองได้เขารู้สึกว่า พ่อแม่ไม่เคย สร้างความอบอุ่นในจิตใจให้เขาไม่เคยคือไม่เคยเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาเลยในเขาเวลาที่เขาต้องการ
ค่ะ อืมก็เรียกว่าพ่อแม่ก็ต้องต้องดูใกล้ชิดเขานิดนึงถูกไหมคะ
คือตอนนี้อันเริ่มเข้าข่ายเป็นเด็กที่เริ่มมีความพฤติกรรมที่ผิดปกติไง
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าต้องต้องดูต้องดูอย่างใกล้ชิด
ค่ะ อย่าปล่อยเลยอย่าปล่อยผ่านเลย
คือมันไม่ใช่มัน มันไม่ใช่ประเภทเด็กไม่ยอมทานข้าว
อือฮึ
เด็กเล่นมากเกินไปเด็กไม่ยอมอาบน้ำโอ้ยเรื่องนี้พวกเล็กเรื่อง
เด็กๆจิ๊บจิ๊บอ่าเรื่องเด็กๆจริงๆไม่ได้กินข้าวเนี่ยอา
เด็กๆจิ๊บจิ๊บอ่ะ อ่าพวกนี้มันจิ๊บ่จิ๊บ
ค่ะแต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่
ที่ว่าเอ่อถ้าเกิดทิ้งไว้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแน่นอน
เรื่องเรื่องจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากและจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก
ค่ะ อือหือ
แต่ว่า ทำไมผู้หญิงแม่บ้านบางคนมีอาการประสาท
ค่ะ
ทำไมเด็กบางคนจะเพี้ยนเพี้ยนทำไมเด็กบางคนชอบเก็บตัว
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเด็กบางคนมันแรดผิดปกติทำไมเด็กบางคนจะพูดมากอะไรเนี่ยบางทีเราเราเราก็ดูได้ว่าจริงๆแล้วมันมีที่มานะครับ
ค่ะ ไอ้ไอ้เองเด็กพูดมากผิดปกติพูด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 
เด็กหญิงเด็กหญิงโยอ่ะ
อะไรคะไม่โยอยู่บ้านยังไม่ค่อยพูดแต่จะมีหลานอยู่นี่แหละพูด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 อยู่นั่นแหละพูดจะแบบหายใจทางผิวหนังหรือเปล่าเนี่ย
ก็ปล่อยให้เขาพูดไปแต่ว่าทีนี้เขาอาจจะดีในแง่ของหนึ่งการที่ร้องรำทำเพลงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นนักพูดก็ได้โตขึ้นอาจจะเป็นครูก็ได้
ค่ะ อืม
คือมันจะมีแววไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามจะหากิจกรรมที่เกี่ยวกับการใช้เสียงอะไรก็อาจจะซื้อเทปให้เขาให้เขาได้อัดเทปฟังเสียงตัวเองดูหรือว่าอาจจะให้เขาเป็นการฝึกพวก
ค่ะ
พวกลำนำคำกลอนร้อยแก้วร้อยกรองอะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นการพัฒนาไปของเขาที่ดีอย่างหนึ่งคือดูดูบุคลิกของเด็กนะครับ
ค่ะ ดูบุคลิกของเด็กนะคะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนอนุญาตเป็นเรื่องของเด็กเห็นผีนิดนึงว่าอาจารย์คะอย่างนี้เขาถือว่าเป็นโรคหรือว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ
ครับ ครับ เอ่อคือมันมองได้แต่มันขึ้นอยู่ว่ามันจะมองแบบไหนแต่ว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยคือไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าในทางจิตเวชเนี่ยจะมองว่าเด็กผิดปกติทางด้านจิตใจ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าผมเองผมไม่ได้ปฏิเสธ
แล้ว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 คือคือโยโยเป็นห่วงค่ะว่าถ้าพ่อแม่ก็จะไม่รู้หนทางเอ๊ะสรุปว่าจะต้องพาไปหาหมอหรือพาไปหาหมอผี
คือ
คือคือคืออ่ะอาจารย์เอาจริงๆมันต้องหาทางออกให้เขาไงคะ
คืออาจจะต้องหาทุกอย่าง
ถูกไหมคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่
อืม
นะครับแต่ที่ถามว่าผมมีความรู้เรื่องของ
ค่ะ
ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้ไหมคือผมไม่ชำนาญแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ผมจะบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นเลยกับสภาพจิตของเด็กคนนี้นะครับ
ค่ะ ก็ก็เรียกว่านะคะคุณผู้ชมนะคะที่ที่ฝากคำถามมาเนี่ยก็ต้องลองดู
ต้องใช้การทำจิตบำบัดครับ
ค่ะก็พาไปพบจิตแพทย์ก่อน
ครับเหมือนเหมือนกับเหมือนกับคุณแม่ที่
นะคะแล้วถ้าเกิดว่า